Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูเบียร์อยู่ที่ Wallflower นะคะ เป็นคาเฟ่นะคะ ชิคๆ ร้านเก๋ๆนะคะ ก็ใครที่บอกว่าชอบสายคาเฟ่นะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำนะคะ ซึ่งวันนี้หนูเบียร์พามาทานอาหารพร้อมกับขนมนะคะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่าทานอะไรอร่อยๆกันบ้างนะคะลุยค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับหมูย่างซอสโคชูจังนะคะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมเลยนะคะ ขออนุญาตชิมเลย ที่นี่หั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว มาก็จะเป็นแบบนี้ อืม อืม หมูนุ่ม หมูย่างอ่ะ หมูนุ่ม อร่อยค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูนะคะ กับข้าวผัดถั่วพิสตาชิโอนะคะ แล้ว on top ด้วยตัวหอยเชลล์ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยค่ะ ซูมมาเลยค่ะ นี่นะคะ ข้าวที่เขาให้มานี่นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ จะบอกว่ายังไม่ถึง กินคำเดียวก็หมด แต่เดี๋ยวมาดูนะคะ รสชาติเป็นยังไง ชิมเลย ที่นี่จัดจานสวยนะ ลองชิมมานะ อืม อืม ตอนแรกก็ยังสงสัยอยู่ว่าข้าวผัดรสใส่ถั่วพิสตาชิโอจะเป็นยังไง ข้าวที่นี่แบบเหมือนเป็นไข่ข้าวเหนียวเหนียวอ่ะ อร่อยดีนะ เดี๋ยวขอชิมหอยเชลล์ ใหญ่มากอ่ะ ยัดนะคะ อืม หอยดีมาก อีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็น signature ที่นี่นะคะ ก็คือเป็น dark beer เค้ก dark beer ค่ะ มาดู ชิ้นนี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไหม เนื้อแน่นมากเลยอะช็อกโกแลตอะ อืม อืม ไม่หวานมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมที่นี่ อันนี้ถึงขึ้นชื่อ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นสองชั้นด้วยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศชั้นแรกนะคะ คนเยอะด้วย หน้าตาของเค้กต่างๆที่ร้านนี้มีให้เลือกเยอะมากค่ะ น่าทานมากๆ อร่อยมากๆค่ะ อืมฟินเลยค่ะ บรรยากาศรอบร้านนะคะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะนะคะ รวมถึงชั้นสองด้วย ชั้นสองก็จะเป็นโซนนั่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆเช่นกันนะคะ ใครที่สนใจก็ลองแวะมานะคะ ร้านนี้อาหารอร่อยบรรยากาศดี ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ